Oh, you see, you fight, go. You go, you go.
เร็ว
You start.
บักนั้นคือดำแท้ เออ เฮ้ย เออ เออ
Go right into your stomach.
เอาไปแล้ว เออ ยังอยู่ อันเข้ามา ตัวช็อตน่ะ <laughs> ไป เอาบอลนั่นออก ออกไป Yes. เออ นี่แหละ ตัวช็อตนี่แหละ ออกไป ออกไปได้ Yes. โอ้ บักนี่แชมป์แน่นอน แชมป์แน่นอนบ่เนี่ย
Power. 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 Power
เฮ้ย นี่แหละตัวช็อต นี่แหละ นี่แหละ ดู สายแก่งขี้ สายแก่งขี้ ออกไป โอ้ เนี่ย ดู โอ้ บักนี่ทนว่ะ พูด เอาบักละ Yes. Yeah, look at the back, yeah, เอาดิ back, yes. You win, you win, sure. Yeah, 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 โอเค เออ มันจะฟัง เปลี่ยนฝั่งด้วย Back change. เอาเลย เอ้ย มา Again, again. เนี่ย เอ้ย เชน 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 Right hand, right hand. Change.